สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูประตูทางเข้านะครับในแบรนด์ของ TOSTEM นะครับก็เพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่อยากมีประตูบานหน้าบ้านนะครับเป็นบานไม้นะครับแต่อาจจะติดปัญหาเรื่องการยืดหดนะครับเปิดปิดล็อกยากครับวันนี้มาดู GS Star นะครับของ TOSTEM นะครับว่าจะมีความแตกต่างจากบานปกตินะครับหรือแตกต่างจากบานไม้ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับได้รับความเอื้อเฟื้อนะครับจากลูกค้าที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับในการถ่ายทำนะครับ ก็นะครับในหน้างานนะครับของชุดนี้ลูกค้าได้ เว้นช่องว่างนะครับสำหรับติดตั้งประตูหน้าบ้านนะครับไว้ค่อนข้างกว้างครับซึ่งกว้างถึง 275เซนติเมตรนะครับสูง 240เซนติเมตรนะครับความกว้างเกินมาตรฐานที่ทาง TOSTEM จะผลิตให้เราได้นะครับก็จึงมีการเพิ่มนะครับช่องแสงเป็นบาน fix นะครับหรือบานตายทั้งสองข้างนะครับก็ใช้ UAI แล้วก็กระจกโซลาร์แท็กนะครับผมก็ข้อดีของกระ